สวัสดีค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์ ที่ต้องการสมัคร Line OA หรือ Line Official Account แต่ไม่อยากจะลิงก์ไปที่ Line ส่วนตัว หรือไม่ต้องการเปิดซิมใหม่ ดังนั้นวันนี้เราจึงมีวิธีมาแนะนำอีกวิธีค่ะ นั่นก็คือการเปิด Line OA โดยใช้อีเมลนั่นเอง และวันนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีอีเมล เราจะมาสอนวิธีสมัครอีเมลไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โดยอันดับแรกให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Hotmail หรือว่า Gmail อันนี้แล้วแต่นะคะว่าเราอยากจะได้แบบไหน โดยส่วนตัวคิดว่า Gmail สมัครง่ายกว่า แต่วันนี้เราจะมาสมัคร Hotmail ให้ดูกัน เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์ Hotmail แล้ว ให้เรากดสร้างบัญชีใหม่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นให้เรากรอกชื่ออีเมลที่เราต้องการลงไป อะไรก็ได้นะคะ แต่ต้องไม่ซ้ำกับชื่อในระบบของ Hotmail เมื่อเราได้ชื่อแล้วให้เรากดถัดไป ตรงนี้ให้เราใส่รหัสผ่านของเรา รหัสผ่านควรจะมีตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขนะคะ โดยรวมกันแล้วให้ได้ประมาณ 8 ตัวขึ้นไป เสร็จแล้วกดถัดไปเลยค่ะ ตรงนี้ให้เรากรอกชื่อนามสกุลของเราลงไป เสร็จแล้วกดถัดไปเลยค่ะ ตรงนี้ให้ดูว่าเป็นประเทศไทยไหม และช่องนี้ใส่วันเดือนปีเกิดค่ะ เสร็จแล้วกดถัดไป ตรงนี้จะขึ้นมาตรวจสอบว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์ ให้เรากดถัดไป ตรงนี้ให้เราแสดงให้ระบบดูว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์ เมื่อระบบตรวจสอบว่าถูกต้อง เราก็จะได้รับอีเมลของเราเป็นที่เรียบร้อยค่ะ อย่าลืมจำชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่านไว้ด้วยนะคะ จากนั้นต่อไปก็ไปสมัคร Line OA กันเลยค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ Line Official Account โดยให้เราเข้าไปพิมพ์ใน Google เหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นให้กดเข้าไปที่เว็บไซต์ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วให้เรากดเข้าไปที่สร้างบัญชีทั่วไป จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ให้เรากดไปที่สร้างบัญชี ตัวเล็กๆข้างล่างนี้นะคะ จากนั้นเขาจะถามว่า คุณต้องการสร้างกับบัญชี LINE หรืออีเมล แน่นอนว่าเราสมัครอีเมลมาแล้ว เราก็ต้องเลือกอีเมลค่ะ กดเข้าไปที่ลงทะเบียนกับอีเมลค่ะ จากนั้นก็จะมีช่องใส่อีเมลขึ้นมา เราก็ใส่อีเมลของเราลงไป เสร็จแล้วให้เรากดที่ส่งลิงก์ลงทะเบียน จากนั้นให้เราเข้าไปเช็คที่อีเมลของเรา เราก็จะเห็นว่า LINE ได้ส่งลิงก์ลงทะเบียนมาให้เรา ให้เรากดเข้าไปลงทะเบียนค่ะ อันนี้ต้องทำให้เสร็จภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปก็จะมีหน้าตาแบบนี้ เป็นชื่ออีเมลของเรา ให้เราใส่ชื่อและรหัสผ่านลงไป จากนั้นติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ แล้วระบบจะให้เราเลือกภาพตามคำสั่งของคอมพิวเตอร์ เมื่อเสร็จแล้ว ให้เรากดลงทะเบียน แล้วจะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาค่ะ ให้เราทำการตรวจสอบความถูกต้อง หากไม่ต้องการแก้ไขอะไร ให้เรากดลงทะเบียนได้เลยค่ะ จากนั้นระบบก็จะบอกว่าเราได้ลงทะเบียนสำเร็จแล้ว ต่อไปให้เรากดปุ่มดำเนินการต่อ เพื่อเข้าไปจัดการกับบัญชีของเราค่ะ มาที่หน้าแรก ให้เรากรอกข้อมูลของเราลงไป ใส่ชื่อบัญชี ส่วนชื่อบริษัทธุรกิจ อันนี้ไม่บังคับนะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ จากนั้นให้เราเลือกหมวดหมู่ธุรกิจของเรา เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อ หน้า 2 ให้เราตรวจสอบรายละเอียดของเรา เมื่อถูกต้องแล้วให้กดส่ง มาที่หน้า 3 ให้เราดูข้อมูลบัญชีของเรา ชื่อบัญชีที่แสดง หมวดหมู่ธุรกิจ และ ID เสร็จแล้วไปเข้าใช้งาน Line OA ของเราได้เลยค่ะ ถ้าต้องการใช้งานผ่านเว็บไซต์ กดตรงนี้เลยค่ะ หรือจะไปใช้งานผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะ ต่อมาเมื่อกดเข้าไปตรงนี้แล้ว จะมีหน้าตาแบบนี้ให้เราเลือกเข้าสู่ระบบกับอีเมล แล้วเลือกบัญชีธุรกิจ ตรงนี้เราก็ใส่อีเมลกับรหัสผ่านของเราลงไป เสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบ ส่วนตรงนี้เป็นข้อตกลงเกี่ยวกับการใช้ข้อมูล อ่านแล้วกดยอมรับได้เลยค่ะ จากนั้นจะมีหน้าต่างแบบนี้โชว์ขึ้นมาให้เราเลือกว่า เราจะอนุญาตให้ LINE แจ้งเตือนเราหรือไม่ ถ้าอนุญาตก็กดอนุญาต หรือเปิดการแจ้งเตือนค่ะ ถัดไปตรงนี้จะมีการแนะนำคุณสมบัติของ LINE ถ้าเราไม่ต้องการดูให้เรากดข้ามไป แต่ถ้าอยากรู้หน่อยก็กดเข้าไปค่ะ LINE ก็จะมีการแนะนำเบื้องต้นให้เราตามนี้ 1. ตรวจสอบหรือแก้ไขบัญชีตรงนี้ 2. ปุ่มส่งข้อความบรอดแคสต์ 3. การตั้งค่าไทม์ไลน์ 4. เข้าไปสนทนากับลูกค้าโดยตรง 5. เข้าไปดูข้อมูลเชิงลึก 6. ปุ่มข้อความอัตโนมัติ 7. ปุ่มสร้างคูปอง รางวัล และค้นหาเพื่อน 8. ปุ่มตั้งค่าข้อมูลบัญชี 9. ปุ่มความช่วยเหลือ และนี่ก็คือ 9 สิ่งที่ LINE แนะนำเราเบื้องต้น หลังจากนี้เราก็สามารถใช้งาน Line OA แบบมือโปรได้แล้วค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการสมัคร Line OA ด้วยอีเมลไม่ยากเลย หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่เข้ามาดู วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย